เสร็จแล้วค่ะ นี่โอ้งามบ่พี่น้องล่ะ ดอกกระเจียวมาฝากเพื่อนๆจ้า ใครอยากได้มาเอาเด้อในบ้านยายปริก
สวัสดีจ้าสวัสดีเพื่อนพามาเมืองแนวงามอีกแล้วนะยายท้องเลยโอ้ยายท้องเอานี่หลายตัวนี้
ว่าเก็บมาให้
วันนี้ไปน้ำกันพี่น้อง
ว่าดิเก็บมาให้แม่ยายสั่นมาเล่นแล้วว่าซั่น
เอายายไปสิพาไปเบิ่งของเจ้าของอยู่ อาบน้ำเลยไหม นี่อันนี้คือ กระเจียวขาวพี่น้อง เพิ่นสิล้างไปจำหน่ายล้างพ่อพ่อแบบว่าบ่ให้หมอออกหลอกไหม <laughs> ดอกกระเจียวขาว
เจียวอันนี้หลาย
อันนี้ดอกกระเจียวกระเจียวแดงคือหลายตรงของเพิ่นเขาก็ท้องเอาเบิดตัวนี้เราบ่เอากันดอกจังซี่
อืม นี่เราว่าเสียมาให้แม่จำนั่นเราบ่ได้เอาเก็บให้เรา
โอ้
เราว่าเก็บใส่กระต่ายในเด้อเขา
ก็เราบ่บ่ได้เก็บให้ซ้ำ
บ่เก็บให้ซ้ำ
อันพวกบ้านๆนั่นติ
อืม เก็บ อืมจุ่มจุ่มนะ
ได้ท้องได้หลายพี่น้องได้ซ้ำสองตานั่นแหละเนาะ ซ้ำสองตาใหญ่
ตาเนาะใหญ่ใหญ่ตาใหญ่
เบิ่งเลยล่ะตอนบ่ทันล้างนั่นหมอออกหลอก
ก้นกับหมองอยู่
บ่เพิ่นใส่อันนี้เพิ่นใส่กระถุงเนี่ยเพิ่น
อันที่นี่อยู่กับตาเลยนี่มันต้องมาเศร้านี่
เตี้ยมันก็อ๋อถึงน้ำฝนนะบ่
มันเต็งกันเนาะข่อยก็ก้มลงเลยเนาะเออข่อยเฮ็ดแล้วก็ข่อยเก็บแล้วข่อยก็ก้มลงใหญ่
โอ้เจ้าคมแมนแมนเจ้าคม บ่ทันอาบน้ำมันบ่
บอก
โอ้มาเลยลุยเลยนี่อาบแล้วค่ะ อืมน้ำมันซ้อนแล้วพี่น้องนั่นเราได้ไปเก็บแล้วก็สมใจเดี๋ยวจะไปพาไปเบิ่งของเจ้าของจ้ะ แต่ว่าดีว่านั่นนี่เนาะดีว่ามื้อนี้บ่มีฟ้ามีฝนพี่น้องจ้ามันสอนงาม งามคัก
อันนั้นใบหอดยามมื้อเช้า
เอาใบไม้จะงามคักเด้อพี่น้องฮะ
นี่แม่ปี อันนั้นใบยามมื้อหอดยามมื้อเช้านี่
หอมคักเด้อไอ้อันนี้ไหม
มันสิคือดอกเลเตนี่เด้
แม่ตอนซ้อนพี่น้อง
เราขายสองมื้อ
เอาไปจำหน่าย โอ้เอาซ้อนเอาซ้อนเอาซ้อนนั่นไหม
หมาตัวนี้ล่ะกูว่าผู้ชายมันเอาไปคักๆแล้วกูหาบ่พอ
เอาซ้อน เอาซ้อนนั่นไหมไอ้ยังไงล่ะกระเจียวขาวเนาะ เอาซ้อนกระเจียวขาวดอกใหญ่ๆเนาะโอ้โน่บ่ดอกใหญ่ๆหลายเด้อดอกกระเจียวขาวต้นซ้อน
นี่แหละมันเป็นพูนอยู่พูตะเปิบมันยังดอกไง
นี่ดอกใหญ่จังสิไหม เนี่ย ดอกใหญ่จังสิเนาะ
อยู่พูตะเปิบยังดอกไงมันยังคนขึ้นเรื่อยก็เลยเอาไปไปหมองเขาไปเก็บให้ก่อนนะ
เนี่ย อืมโอ้
เมื่อไปเก็บแบบเบียดบ้านเนี่ยเอามาใส่แปลไป
ของตัวเองมาดูกันพี่น้อง ได้ไปเพิ่นไปไล่ปูเนาะ เอากันอันนี้ใส่เลย ของเจ้าของพี่น้องนะเต็มตาตาใหญ่เลย มาล้าง และของเจ้าของจ้า ต้องล้างให้เขาอันนี้จักหน่อยพี่น้อง เขาบอกอันบ่น่าเกลียดจักหน่อย จักหน่อย โอ้ย ล้างออกแล้วก็สีงามเด้ นี่แหละพี่น้องของเจ้าของ ของเจ้าของอันนี้ก็มาปูอีกปูหนึ่ง ที่แรกว่าสิบ่เอาดอกอันอันนี้เด้ เดี๋ยวเดี๋ยว ที่แรกว่าสิบ่เอา เออเพิ่นบอกว่าให้เด็ดดอกมาแบบว่าบ่ต้องเอาขาเลย เอามาฝากตอนพี่ตอนน้องพี่น้อง มาตอนพี่น้อง เอาน้ำมาใส่ก่อน นี่พี่น้อง นี่ดอกจังสีงามนี่คนละมักนี่ดอกจังสีอันซ้อนพี่น้อง นี่ดอกจังสี ดอกตุปุ ดอกตุปุนี่ตอนซ้อนตอนซ้อน อืมนี่นะอันนั้นอันก็ได้ตั้งแต่นี่ได้ตาปลายดอก อืมจังสีงามดอกตุปุนี่พี่น้องจ้ะ โอ้ได้หลายเติบแล้วว่ามันได้หน่อยด้วยอืม มันสิเอาอยู่ถ้าเป็นนั่นดอกแดงกระเจียวแดง น้ำ เจียวกระเจียวแดงตุปุตุปุโอ้เพิ่นว่าให้เอาอันทางนี้ลง นี่เอาทางนี้ลงว่าเขาให้น้ำเขาออก มันเฮ็ดจังซั่น อันนี้นะสิเอาไปไปฝากพี่น้องแบบเก็บมาจะไปต้อนพี่น้อง ต้อนพี่ต้อนน้องบ่เก็บเอาแตะดอกมันจ้ะ มันว่าไอ้ซุปแซ่บด้วยกัน น้ำ ซุปแซ่บซุปแซ่บไปซะ ดอกบานๆเลย งามค่ะพี่น้องแล้วลองดอกใหม่เนาะ แบบนี้ซุปแซ่บว่า พูดถึงหาดอกกระเจียวหาง่ายกว่าเห็ดเนาะ มันตะวันต้องไปตะเศร้า เอาไปถ้าสวยมามันอ่อนไหมพี่น้อง อืม มันกันไปสวยมันอันนี้ ฮ้อนถ้าสวยมันฮ้อนสวยมั้ย แต่แดดเขาจะฮ้อนเนาะฮ้อนเกินไหม เขาจะฮ้อนเกินไปถ้าแดดเดี๋ยวนะ นี่เพื่อนเสร็จแล้ว นี่นะอันนี้ล่างล่างแกะกาบเขาออก นี่ดอกพวกบานๆเนี่ยสิจะเอาไปฝากไปตอนพี่น้อง เขาแกะกาบเขาออกล่างเขาเป็นพิธีได้แต่บริล่างบริล่างแบบสะอาดเลยเด้ แกะกาบเขาออกแบบนี้นะเขาก็งามนะฮะ ยายทองยายทองก็อยู่เฮียนเพิ่น อันนี้อันนี้ดอกตูมเนี่ย ดอกตูมจะลองมัดไปจำหน่ายพี่น้อง <laughs> มัดไปจำหน่ายเพราะได้ค่ารถ <laughs> เนี่ยดอกตูมๆดอกที่ว่ามันสวยๆงามๆน่ะ ดอกตูมๆเสีย จะมัดไปจำหน่าย
นี่ราคาที่สิได้งามบ่พี่น้องเนี่ย สวยไหม โอ้ยงามมาละอล่ำงามมาละอล่ำนะ <laughs> โอ้ยอันนี้ดอกบานอันนี้ดอกตูม เสร็จแล้วค่ะนี่โอ้งามบ่พี่น้องล่ะ ได้แปดมัด ให้มันละเอ้ยมันละสาวพี่น้องจ๋า มัดใหญ่บ่ได้ปิดทำมัดใหญ่ไง มัดใหญ่บ่จ้ะวะ มันละสาวมีแต่ดอกตูมนะคะ นี่จะยังอยู่เนาะ นะคะทุกคนคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะเอา เอาดอกกระเจียวมาฝากเพื่อนๆจ้า ใครอยากได้มาเอาเด้อในบ้านนี้ติ <laughs> งามๆจ้า สวยๆดอกไม้ดอกไม้ดอกกระเจียวบ้านเฮาพี่น้องจ้า